สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบหก เมษายน นะฮะ ก็เป็นวัน น่าจะวันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วนะ นะฮะ ไม่เกี่ยวกับวันไหลนะ มันก็เป็นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็เมื่อคืนนี้นะฮะ ด้วยบรรยากาศของการกินยานะฮะ แล้วก็นอนกะปิ ขออภัย เปรี้ยวปาก <laughs> เพื่ออะไร หลายคนบอกเพื่ออะไร มาเรียกน้ำลาย <laughs> มะม่วง ขึ้นใจ คือเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ครึ่งแรกหนูไม่ได้ดู หนูตื่นมาตอนตีสาม ลุกมาฉี่ บอกเฮ้ยเปิดมาวิลล่าโดนนำสองหนึ่งนึกในใจเป็นไงล่ะกูบอกแล้วสักพักพอเปิดเข้ามาดูสองสองจอห์นแม็กกินลากมาจากแดนตัวเองฟับแล้วหนูโชคดีที่ผ่านเนี่ย เปิดมาเจอช่วงไฮไลท์อ่ะช่วงแบบ ของดีอยากโชว์อ่ะแรดฟอร์ดช่วงเทพอ่ะเป็นไง มาคัดแรดฟอร์ดกระชากจึกจักจึกจักหลบหนึ่งหลบสองเข้าไปเปิดให้แบ็คตัดปั้งไปสามสองไอ้เหี้ยวิลล่าพาร์คแม่งก็หึม มีเจ้าชายมาดูด้วยนะเมื่อคืนเนี่ยนะฮะหึมหึมหึมหนูก้าวไอ้เชี่ยมาวะในใจนะนึกในใจนะ ถ้าวิลล่าแม่งชนะสี่สองนี่บันเทิงเลยนะ ในใจหนูก็แบบเอาวะ ขอให้ชนะ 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 มาไม่มาจริงไอ้ลูกที่มาคันแรดฟอร์ดยิงอะหน้าเข้า ก่อนสามสองอ่ะ แม่งไม่เข้าโอ้โห โดนารุม่าปัดปลายมือแล้วมันแบบ มัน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 ดีใจเหมือนมันทำประตูได้อ่ะ เซฟ <laughs> แล้วก็อีกลูกหนึ่ง แต่ละมันมง โอ้โหเอื้อมไปหน่อยหนึ่งก็สามเหลี่ยมแล้ว โดนารุม่าแม่งก็แบบถอยหลังมาแล้วก็ปัดแบบ ปัดแบบปัดปลายมืออ่ะคือ มีลูกมหัศจรรย์เยอะมากเมื่อคืนนี้โดนารุม่านะต้องยอมรับนะไม่รู้ได้ man of the match หรือเปล่าแต่ว่า เป็นหนูหนูให้ หนูบอกเลย โอ้โห มันที่ผายคู่ และคู่ฝั่งนู้นน่ะเห็นไหมหนูบอกแล้วโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาจจะชนะแล้วก็ชนะจริงนะชนะสามหนึ่ง นะครับก็ประตูรวมก็ สามห้า ยิงเข้าไปตอนแรกยิงเข้าไปแล้วก็ ไม่เขาเรียกอะไร ตอนแรกมาสี่หนึ่งหรือมั้ง จะหรือจำแล้วแบบประตูอ่า วี อาร์ ไม่ให้ แต่คู่อะไรก็ไม่เกินวิลล่านะฮะวิลล่านี่แบบโอ้โห กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะ ก็ปารีสนะฮะ เข้าไปเจอกับอาร์เซนอล โอ้ยอาร์เซนอลยังไม่เตะ <laughs> หนูตีไปแล้วว่าอาร์เซนอลเข้ารอบนะฮะอ่ะก็ ผ่านเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่ทุกคนคาดคิดแหละว่าผลการแข่งขันจากนัดแรกนะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงถึงแม้ว่าจะบุกมาแพ้แอสตันวิลล่า นะฮะก็ยังทำสถิตินะแอสตันวิลล่าในวิลล่าปาร์คนี่ก็ยังไม่แพ้ใคร เป็นเกมที่สิบสามหรือสิบสี่ถ้าจำไม่ผิด ก็ทำเดินหน้าทำสถิติต่อไป ส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ไม่ทันนะฮะสุดท้ายก็แมตช์แรกแมตช์แมตช์แรกว่ะ แมตช์แรกมันแพ้มาเยอะ นะครับมันแพ้มาสี่ลูกเยอะไป นะครับ ก็ เดี๋ยว ปารีสแซงต์แชร์แมงจะเข้าไปเจอระหว่าง อาร์เซนอลนะครับกับเรอัลมาดริดที่จะทำการแข่งขันคืนนี้ ส่วนบาร์เซโลนาจะเข้าไปพบไม่อินเตอร์มิลานก็บาเยิร์นมิวนิก ที่จะทำการแข่งขันในค่ำคืนนี้เช่นกัน นะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นะฮะก็ อะไรวะนิวคาสเซิลกับอะไรวะเดี๋ยว นิวคาสเซิล นิว นิวนิวคาสเซิลเตะกับคริสตัลพาเลซอ่า นิวคาสเซิลเตะกับคริสตัลพาเลซนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะต้องยอมรับว่ามาคัสแรชฟอร์ด โชว์ศักยภาพได้ดีมากๆมันเหมือนแบบ มึงไปเอาแรงขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้อะโอ้โหเล่นกันจุกตักจุกตักแบบ ต่อบอลมีอยู่ช่วงนะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงแบบตื้อไปเลยอะ ตื้อเลยแบบคือแบบเล่นไม่ออก จ่ายบอลพลาดเตะบอลข้างๆยังออกนักนอกสนามอะไรเงี้ยตื้อไปเลยปารีสแซงต์แชร์แมงสักพักหนึ่งก็เหมือนตั้งสติกลับมาได้ อูไนเอเมรี่หนูบอกเลยนะเหนื่อย โดยเฉพาะครึ่งหลังนี่เหนื่อยกว่าผู้ผู้เล่น เดี๋ยวลงไปวิดพื้นเดี๋ยวลงไป <laughs> ลุ้นทุกช็อต นะอูไนเอเมรี่นะฮะคนอู่ทองก็ แสดงความยินดีกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะฮะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ อ่ะ อันนั้นก็คือหลังเกมนะครับเมื่อคืนทีนี้มาเก่งก่อนเกม อ่ะมาเก่งก่อนเกมนะครับก็จะมีสองคู่แล้วก็พรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่นะครับเราจะไปกันทีละคู่เลยนะฮะคู่แรกก่อน นะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับจะบุกไปเยือน อ่าสนามเหย้าอินเตอร์เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าเอซีมิลานนี่ซานซิโร่เดี๋ยวนะ อินเตอร์มิลานเออใช่ไหมจำไม่ได้ สนามเหย้าของอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งนัดแรกนะครับอินเตอร์มิลานนะครับบุกไปชนะ ที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ที่เมืองบาเยิร์นเนี่ย สองหนึ่ง เพราะฉะนั้นหนูให้ เอ่อเขาเรียกอะไร ให้ความเป็นไปได้ว่าใครจะผ่านเข้ารอบหนูเชื่อว่าอินเตอร์มิลานเป็นบอลอิตาลีเป็นบอลที่เหนียวแน่นเป็นบอลประสบการณ์แล้วก็เป็นบอลอุดมด้วยแท็กติก นะครับเพราะฉะนั้นหนูมองว่า อินเตอร์มิลานนะครับหลังจากที่บุกไปชนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับใน ในเกาโชเซเรียอาก็มาเฝ้ารังนะครับชนะกายาลี่ไปสามประตูต่อหนึ่ง ส่วนบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่แพ้คาบ้านให้กับอินเตอร์มิลาน ก็มาเล่นในบ้านอีกครั้ง เจอกับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นเกมที่มันมาก เสมอกันไปสองประตูต่อสอง ความเป็นไปได้ตอนนี้คือบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสลุ้น บุนเดสลีกานะครับ มากกว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแต่ทีเนี้ย จะระดมสภาพกำลัง หรือว่าพลังกายพลังใจทั้งหมด มามาสู่เกมนี้ได้หรือไม่ เพราะหนูเชื่อว่าการที่ไปเล่นที่บ้านอินเตอร์มิลานไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับใครที่เล่นเป็นเจ้าบ้านในนัดสองมักจะได้เปรียบสังเกตไหมเมื่อเมื่อวานวิลล่าก็ชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ชนะ นะครับ หนูก็ยังมั่นใจว่า อินเตอร์มิลานนะฮะคงจะผ่านเข้ารอบไปได้ นะครับ อ่าหนูว่าอินเตอร์มิลานไม่แพ้ไบเยิร์นมิวนิก นะครับหนูมั่นใจว่าอินเตอร์มิลานไม่แพ้ไบเยิร์นมิวนิกคือแมตช์แรกนะไบเยิร์นมิวนิกก็มีโอกาสเยอะแต่ทำไม่ได้เอง เหมือนกับแอสตันวิลล่าเมื่อคืนเนี้ย โอกาสมันมีเยอะแต่ว่าก็ด้วย ความเก๋าของโดนารุม่า อาจจะเป็นนักเตะของแอสตันวิลล่ายิงไม่คมอะไรก็ไม่รู้ละแต่มันไม่ได้ประตูไง หนูเชื่อว่าแมตช์แรกที่บาเยิร์นมิวนิกเล่นในบ้านตัวเองเนี่ย แล้วแพ้อินเตอร์มิลานมาสองประตูต่อหนึ่ง มันมันเป็นความเฉียบขาดเด็ด เฉียบคมเด็ดขาดนะครับใน ผู้เล่นแนวรุกแต่ละคนทำไม่ได้นะครับหนูว่านัดนี้ด้วยเสียงเชียร์ ด้วยประสบการณ์ของอินเตอร์มิลานนะครับหนูเชื่อว่าก็น่าจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปได้นะครับซึ่งจะไปเจอกับ บาร์เซโลนานะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งเก่งก่อนเกมสำหรับคู่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริด นะครับอ่า เขา เขาเจอกับใครอะบุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ ที่คีเลียนเอ็มบัปเป้โดนใบแดงอาราเบสเหรอ อาราเบสหรือเดปติโอละเขาเดี๋ยวนะ เขาเจอเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดผิดเดี๋ยวโดนตำหนิอีก อ่า อ่า อาราเบสนะครับก็ต่างคนต่างใบแดงคนละหนึ่งแดงนะครับ ก็ บุกไปเยือนอาราเบสนะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้โดนใบแดงก่อนแล้วก็อาราเบสมาโดนใบแดงทีหลังก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ไล่ ไล่จี้ บาร์เซโลนาเหลือสี่แต้มนะครับ คือคู่เนี้ย หนูมองว่า มาดริดชนะไหมหนูมั่นใจว่ามาดริดชนะ สำหรับคู่นี้นะหนูมั่นใจว่าเรอัลมาดริดชนะนะครับ แต่ มาดริดจะตกรอบ นะครับด้วยประตูที่เขาเสียมาในแมตช์แมตช์แรกเนี่ยสามลูกหนูว่ามันเยอะไป นะครับ มันมีทฤษฎีสมคบคิดที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ย อยากให้หลายๆคนแล้วก็มันมีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งสถิติอันหนึ่งที่แฟนๆอาร์เซนอลอุ่นใจ คือกติกาในการเข้ารอบของเรอัลมาดริดต้องชนะ อย่างน้อยเพื่อจะต่อเวลาต้องชนะอาร์เซนอล สามศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าสอง อืม หกสาม เจ็ดสี่อ่า แปดห้าอ่า เก้าหกบอลพ่อบอลแม่งยิงกันเก้าลูกหกลูก <laughs> ขอโทษ <laughs> คือกติกามันคือ มาดริดจะต้องยิงอาร์เซนอลสามลูกเป็นอย่างต่ำเพื่ออะไรเพื่อจะเท่ากันในแมตช์แรกที่แพ้มา สามศูนย์ แล้วก็เพื่อต่อเวลาเล่นในเบอร์ในเบอร์นาบิวบ้านตัวเองอันนั้นก็ว่ากันไป แต่สถิติสถิติหนึ่งที่หนูมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้นั่นก็คือ ลองคิดดูที่ว่าอาร์เซนอล โดนยิงสามลูก ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ น่าจะหลายสิบนัด นะครับสถิติหนูไม่ชัวร์ แต่นานมากแล้วที่อาร์เซนอลไม่เคยโดนยิงสามเม็ดเต็มที่แพ้สองลูก ถูกไหม ใครล่ะ หรือว่าจะเป็นคืนนี้ที่ อาร์เซนอลจะโดนยิงสามลูก ก็ไม่รู้นะฮะแต่ตามสถิติเนี่ยหลายสิบนัดที่อาร์เซนอลไม่เคยแพ้ สามลูก ความห่างนะด้วยความห่างสามลูกนานมากแล้ว นานมากแล้วเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าแพ้สามหนึ่งก็เข้ารอบ แพ้สี่สองก็เข้ารอบ นะครับ อืมแพ้ห้าสามก็เข้ารอบ แพ้หนึ่งศูนย์แพ้สองศูนย์ก็เข้ารอบ คือ มันมันแพ้ได้อะ หนูมองว่ามันแพ้ได้ แล้วก็มั่นใจว่าอาร์เซนอลไม่ชนะ อืมอาร์เซนอลไม่ชนะแต่ อาร์เซนอลจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศอันนี้คือ ในฐานะที่หนูเป็นเป็นแฟนบอลอังกฤษแล้วก็เชียร์อาร์เซนอลในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหนูมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะผ่านเข้ารอบไปเจอกับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมง นะครับเพราะฉะนั้นก่อนเกมนะครับ แน่นอนอินเตอร์มิลานจะผ่านบาเยิร์นมิวนิก เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนะครับด้วยการไม่แพ้บาเยิร์นมิวนิก หรืออาจจะแพ้ หนึ่งศูนย์ แล้วต่อเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่หนูมั่นใจว่าอินเตอร์มิลานจะผ่านเข้ารอบ แล้วก็ มาดริดนะครับ จะตกรอบ แปดทีมสุดท้ายนะครับจะเป็นอาร์เซนอลไอ้ปืนโต นะครับเราเดอะกูเนอร์ชื่นฉ่ำใจกันได้เลยหนูมั่นใจว่าเข้ารอบรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลองคิดดูดีนะ ถ้าสมมติผ่านเข้าไปอินเตอร์มิลานอ่าปารีสแซงต์แชร์แมง อาร์เซนอล บาร์เซโลนาสี่ทีมมันจะมีทีมที่ได้บ่อยๆคือบาร์เซโลนา นะฮะแล้วก็ภาวนาให้บาร์เซโลนาไปแพ้อินเตอร์มิลาน นะครับ แล้วทีเนี้ยปารีสแซงต์แชร์แมงอาร์เซนอลอินเตอร์มิลานหนูว่าสามทีมเนี้ย โดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์แมงกับอาร์เซนอลน่ะสองทีมที่ยังไม่เคยได้แชมป์แม่งต้องมาเจอกันนัดรอบรองชนะเลิศ คือทำไมไม่แบ่งสายกันไปมึงไปอยู่คนละฝั่งเนาะ มันจะได้แบบเอออย่างน้อยถ้าสมมติแบ่งสายกันไปแล้วไปเจอกันนัดชิงอย่างเงี้ยยังเออเฮ้ยยังไงก็เป็นทีมใหม่ ที่ได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่อันเนี้ย คือต่างคนต่างไม่เคยได้มาก่อน แม่งก็ดันไปเจอกันรอบรองชนะเลิศมัน และหนูฟันธงว่าปารีสแซงต์แชร์แมงอาจจะถึงแชมป์ หนูมองนะอาจจะถึงแชมป์แต่ก็เอาใจเชียร์อาร์เซนอลเต็ม เต็มขั้วสุดขั้วหัวใจบอกเลยนะครับหนูเชียร์อาร์เซนอลสุดขั้วหัวใจอยากให้อาร์เซนอลได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับอ่ะนี่ก็คือเก่งก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีนี้ มาเหลือเก่งก่อนเกมนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่นะครับสาริกาดงกับคริสตัลพาเลซ เก่งก่อนเกมนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในค่ำคืนนี้หนูมองว่า อ่า มาเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์ค นรกของทีมเยือน ฟังไม่ผิดครับเซนต์เจมส์ปาร์คคือนรกของทีมเยือน บอลคู่นี้นะครับคริสตัลพาเลซล่าสุดก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มา ห้าสอง นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลก็ชนะมาสบายๆตีนนะครับล่าสุด ทีนี้ คู่นี้เจอกันเมื่อปีที่แล้วบ้านใครบ้านมัน เจอกันคริสตัลพาเลซนะฮะปีสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่อ่าเจอกัน เจอกันที่บ้านคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซชนะ สองศูนย์ นะครับเจอบ้านนิวบ้านนิวชนะ สี่ศูนย์นะครับย้อนกลับไป อีกปีหนึ่งสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะฮะ เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ทั้งไปและกลับนะครับเจอกันในอ่า บอลคาราบาวครับก็น่าจะ ศูนย์ศูนย์ นะครับ สุดท้ายหนูบอกเลยว่าปีนี้นะฮะ แมตช์แรก เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ที่ที่บ้านของคริสตัลพาเลซแต่วันนี้ด้วยประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวล นะครับของนิวคาสเซิลมันไม่มีอะไรต้องให้ลุ้นแล้วนะครับ อย่างเดียวที่เขาอยากได้คือเขาอยากได้อันดับสามของพรีเมียร์ลีกซึ่งหนูว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูง นะครับเพราะนี่คือนัดตกค้างที่มันเหลืออยู่หลังจากที่เขาเตะคาราบาวครับ อ่าก็ มาเก็บหนึ่งแมตช์และตอนนี้นะฮะด้วยเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเขาตาม น่าจะแซงคิดไอ้น่าจะแซงนอตติงแฮมฟอเรสต์นะ อ่าแต้มเดียวนะครับแต้มเดียวประตูได้ได้เยอะกว่านะครับ เขามีห้าสิบหกแต้มนอตติงแฮมฟอเรสต์มีห้าสิบเจ็ด ถ้าวันนี้ชนะคริสตัลพาเลซเป็นห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าเท่ากับที่อาร์เซนอลเหลือสี่แต้ม นะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรนะฮะ วันนี้ถ้าจะรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าจะหวานเจี๊ยบนี่น่าจะเป็นนิวคาสเซิลหวานเจี๊ยบคือทั้งหมดทั้งมวลอ่ะศูนย์รวมจิตใจคือมันไม่มีอะไร เอานะหนูมั่นใจว่าวันนี้นิวคาสเซิลชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีประตูเสมอด้วย ประตูเสมอนี่ตัดทิ้งประตูแพ้ตัดทิ้งนะครับนิวคาสเซิลจะ ยำใหญ่ ใส่เดอะอีเกิลนะฮะ ศึกสัตว์ปีกวันนี้หนูมั่นใจว่าสาริกาดงนะครับจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะนะครับส่วน ฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เรียลเบติสนะฮะ ใครว่างก็มาดูห้าทุ่มสี่ห้าไปดูว่า อันโตนี่จะฉายแสงหรือเปล่านะครับ อันโตนี่ก็น่าจะผ่านเข้ารอบนะเรียลเบติส แล้วก็ฟิออเรนติน่านะฮะฟิออเรนติน่าก็เล่นในบ้านนะครับ เบติสไปเยือนแต่มองว่าก็ก็ชนะได้ด้วยศักยภาพของเบติสนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็น หลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกสอง สองเกมและ ก่อนเกม นิวคาสเซิลนะครับก็เป็นทัศนคติของหนู นะครับ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับแต่แค่รู้สึกว่าพอดูบอลแล้วเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยด้วย นะครับอาจจะพูดชื่อผิดในหัวคิดอีกชื่อหนึ่งปากพูดไปอีกชื่อหนึ่งต้องกราบขอประทานอภัยถ้าผิดพลาดนะ ส่วนถ้าไม่ผิดพลาดก็อย่าลืมนะครับโกแมงโก้นะฮะศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สาม หกเอ้ยขายเก่ง <laughs> โกแมงโก้นะครับกล่องหนึ่งมีสามกิโลนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งหนึ่งกล่องก็ส่งทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะฮะเกรดพรีเมียมเกรดส่งออก นะจ๊ะ ถ้าอยากเอาไปกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนแบบฉ่ำๆสั่งได้ครับโกแมงโก้ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สาม หก อันนี้คือเบอร์โทรของ โกแมงโก้แล้วก็ขออนุญาตนะฮะ เราจะพูดคุยกันแต่เฉพาะเรื่องมะม่วงเท่านั้นนะครับเรื่องอื่นขออนุญาตไม่คุยนะจ๊ะ โอเคอย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะฝาก ถ้าไม่อยากกดแชร์ไม่เป็นไรแต่กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอบพระคุณนะครับสวัสดีวันสงกรานต์น่าจะวันสุดท้ายแต่วันไหลก็เดี๋ยวมาเจอกัน นะฮะก็เจอกันทุกวันแหละ ก่อนนอนนะฮะเป็นไลฟ์สดนะฮะวันนี้อาจจะไลฟ์ตอนเย็นนะครับ ก็กลางวันก็จะเป็นคลิปแบบนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับใครที่กำลังเดินทางกลับกรุงเทพหรือกลับภูมิลำเนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเดินทางขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support กัน รักนะรู้มั้ยฮึ <laughs> บุยบุย